Lifestyle by tan สวัสดีค่ะ ช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่เทศกาลทานเจใช่ไหมคะ วันนี้ป้าทันก็เลยจะเข้าไปดูว่าในเซเว่นมีอะไรให้เราทานมั่ง ไปดูกันเลยนะคะ เมนูข้าว เมนูข้าวก็น่ากินนะคะเนี่ย
เอาผู้ชาย
นี่อะไรผัดหมี่ซั่ว
ถ้าพ่ออินทรี
สปาเกตตี้
ไม่มีใครเข้าเรื่องนี้ตัว
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ผัดหมี่ซั่ว นี่อะไรอ่ะ ข้าวกะเพรา คั่วกลิ้ง แล้วก็มีโบนาร่านะคะ เราไปดูของจริงกัน ที่แน่อันนี้มีขายทั้งปีนะคะ มังสวิรัติ
แล้วบอกที่ได้ย้อนมาเขาไม่อยู่แล้วไม่ได้เรื่องนี้
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนแล้วนี่ อย่าบอกว่าหมดแล้วนะ หมดแล้วเหรอ คาโบนาร่าหมดแล้วเหรอ
เด็กไม่รู้จัก
อยู่ทางนี้นี่เอง อันนี้ก็เป็นนม
กูแค่บอก
น้ำอ้อย
แล้วก็บอกเลยว่าไอ้นั้น
ไอ้ข้าวโพดก็เจแน่นอนนะคะ
มันไม่จำเป็นต้องมาเกรงใจ
อันนี้เราจะเอาอันนี้ไปลองอะไรเดี๋ยว 34 บาท
เพราะว่า เคยบอกไว้หมดแล้วเนี่ย บอกไม่ให้คุณนุชอะ
คาโบนาร่า เดี๋ยวเอาไปลอง
เพราะไอ้สายก็เลยกลัวมึงจะ
อันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้น
กูบอกสายกูโตแล้วกูไม่ใช่เด็ก
ไส้กรอกวุ้นเส้น
เซเว่นมึงต้อง มาบ้าเปล่า
ไม่เอา ไม่ชอบ เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า จ้ะ
มึงฟังกูเคยบอกมึงใช่ป่ะ
ส่วนข้าว
ถ้าเกิด ให้มึงถามกูเลยถ้ากูพูดกูจะบอกว่ากูพูด กูก็เป็นคนตรงกูเคยบอกมึงไว้แล้ว
อันนี้ก็เหลือแต่อะไรอะต้มจับฉ่าย
ป่ะ เพราะฉะนั้นมึงต้องกังวล
อันนี้อะไรอะครีมมัทฉะสตรอเบอรี่เจ
คือตอนแรกทำนองที่ฟ้องกูรู้เลยว่าฟ้องเพราะอะไร
แพงวะ ฟักทองญี่ปุ่น
พูดมา
ข้าวผัดกะเพรารู้สึกว่าจะหมด
ก็ถูก ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่มีสมองโกรธไปแล้วว่าทำไมพูดเหมือนฉีกหน้าไม่ใช่ฉีกหน้านะไม่ใช่ชีวิตเราไม่มีหุ้นในนั้น
หมด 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 ว้าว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  ทีนี้เราก็มาดูมา
แล้วมึงก็บอกใจไม่ต้องกังวลเรื่องกู
ม่าเจเดี๋ยวเราซื้อตอนเลยหลัง เนี่ยนะเจ อร่อยนะเนี่ย อันนี้เผ็ด
ใช่มึงไล่ไปเลย
อร่อยมากเลย ป้าคันเคยกินปีที่แล้วอยู่รสชาติเข้มข้น เผ็ดสะใจ เขาก็เลยปีนี้เขาก็เพิ่มมาทำไอเนี่ยค่ะมา เป็นแบบว่ากระป๋อง ปีที่แล้วไม่มีกระป๋องมีแต่แบบนี้นะคะ 10 บาท อันนี้จะตกกระป๋องละ20 บาท
เด็กที่ไม่สมควรเอาไว้
สำหรับคนที่ชอบกินจัดจ้านเข้มข้นก็อันนี้เลยค่ะ เผ็ดมาก
งาน
แต่วันนี้ป้าทันจะซื้ออันเนี้ยไป เพราะอันเนี้ยอร่อย มีเฉพาะหน้าเทศกาลเจนะคะ ถ้าไม่เจเขาไม่ทำ เนี่ยค่ะราคา อันละ6 บาท นี่ก็เจ เนี่ยค่ะ เนื้อเจจริงๆ นี่ก็เจนะคะ นี่ก็เจ หมดไปแล้ว คุยอะไรกันนักหนาเนี่ย เราก็จะไปดูของกิน
ลูกกูก็ไม่เป็น ลูกกูไม่เป็น
นี่ก็เป็นพวกนม ปีนี้ของอะไรไม่มี
ไม่เคยด่าไม่เคยเป็น ลูกคนอื่นเป็นไงไม่รู้นะกูรู้ หมดนะคำที่จีนพูดอ่ะ
ข้าวหมด ข้าวหมด ขนมก็เหลือแค่นี้ ขายดีมาก
ไม่ต้องพูดหรอกกูยังคิดเลย กูแค่คิดว่ากูอย่างนี้เดี๋ยวกูว่าอีจีนมันจะเข้าไปพูดยังไง
อะไรเนี่ย ขนมปังโฮสวิตเม็ดเจียผสม How much ไส้งาดำแปะก๊วย
เก่งอ่ะเจ้ารู้จักกูแล้ว
อันนี้ ขนมปังหน้าเนย8 บาท อันนี้ต้องลอง อันนี้ก็ลอง นะคะ ข้างล่างนี้ไม่เจนะ <laughs> เจเฉพาะข้างบน เจเฉพาะข้างบนนี้นะคะ ข้างล่างมันไม่เจ ครีมมัทฉะโมจิเอานี้ไปลอง เอานี้ไปลองกินดูสิ30 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ประธานเขาก็ มันเป็นเข้าสู่ ช่วงทานเจแล้วอะเนาะเทศกาลกินเจประจำบ้านเรานะคะ คือประเทศไทยนะคะ ประธานก็เลยลองเข้าไปดูในเซเว่นใช่ไหมคะ มันก็อย่างที่เห็นนะคือแบบ ของกินมันก็มาแล้ว แล้วมันก็หมดแล้วเขา แล้วพวกอาหารกล่องอะไรพวกนี้มันก็หมดไปแล้ว น้องเขาบอกว่า เขาสั่งไปน้อย เขาสั่งไปน้อยแล้วแต่ว่าเขาจะสั่งไปใหม่อีกอยู่นะคะเซเว่นใกล้บ้านนี่เองนะคะ แต่เซเว่นตรงอื่นอ่ะ มันก็คงจะมีของอยู่แหละ แต่ป้าทันก็ไม่ได้เข้าไปดูหรอกป้าทันก็เลยได้มาแค่นี้ค่ะ ก็มีเนี่ยค่ะ ป้าทันก็ได้มาแค่นี้ก็คือเนี่ย เป็นขนมปังไส้ถั่วทองผสมงาแล้วก็เมล็ดเจีย เนี่ยค่ะ มันก็น่ากินอยู่ ราคาเท่าไหร่เนาะป้าทันก็ไม่ได้ดูราคามันเดี๋ยวป้าทันดูราคาก่อน 15 บาทค่ะทุกคนราคา15 บาท ราคา15 บาทนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นขนมปัง ไส้งาดำแปะก๊วย ไปกินตอนระหว่างกลางวัน ที่กินข้าวเสร็จแล้วกินข้าวไม่อิ่มหิวอะไรพวกนี้ก็กินจะกินกับกาแฟก็อร่อยแล้วมาม่าป้าทันก็ซื้อมาม่ามาไว้2 ห่อ มันจะมีมาม่าเผ็ดๆอยู่ป้าทันไม่ได้ซื้อมาที่ป้าทันบอกทุกคนไปใช่ไหมคะแต่ว่าป้าทันไม่ได้ซื้อมา เพราะว่า กินเบื่อแล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอยากแล้วก็มีอันนี้ป้าทันก็ซื้อมาอีกอันหนึ่ง โมจิ ครีมมัทฉะสตรอเบอรี่ อันนี้ยังไม่เคยกินแต่ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมเพราะปีที่แล้วไปไม่ทัน มันขายหมดนะคะช่วงทานเจเนี่ยของเจหากินแบบไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็ ที่ป้าทันจะมากินให้ดูวันนี้คือว่ามันอร่อยไหมก็จะป้าทันก็จะมาลองกิน เนี่ยค่ะคาโบนาร่าเจ ของ CP ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมนะ ปีแล้วกิน มันก็ไม่ค่อยอร่อยอะแต่ว่าปีนี้กินรู้มันจะอร่อยหรือเปล่า ไหนลองดู อร่อยไหมนะไม่น่าไม่น่ามารุ้นมารุ้นมารุ้นกันใช้มือเลยเด้อพี่น้องจ๋า อร่อย อร่อย รสชาติเหมือนที่เคยกิน ปีก่อนๆนะแต่ปีที่แล้วมันไม่อร่อย ก็กินทีเดียวแต่ปีนี้อร่อยมาก หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย กินเสร็จปุ๊บก็หิวข้าวอ่ะ อร่อย อันนี้มันอยู่ที่30 บาท ช่วงใกล้หมดเจนะ มันจะเลเดี๋ยวถุงละ20 บาท แล้วเราไปซื้อช่วงนั้นอ่ะ ทันเทเลยดีกว่า อร่อย ไปหาซื้อมากินนะคะ CP ตามเซเว่น อร่อย อยากกินกับข้าวสวยร้อนๆหิวข้าวเลย เป็นเกลือผัก เขาก็มีนี่ให้มาอยู่ มันเป็นเกี๊ยวผักนะคะ อร่อย 30 กว่าบาทนี่แหละแต่โยตาของโยตา50 บาทจะเยอะมาก แต่ว่าเนาะ ช่วงกินเจเราก็อยากจะกินมันดูมันอร่อยไหม อันนี้น่าจะเป็นซีอิ๊วขาวโอโอ เดี๋ยวมันเค็ม จะลองชิมแล้วนะว่าจะอร่อยไหม อร่อย หิวข้าวเลย อยากกินข้าวเลย อันนี้เขาก็ไม่เค็มมาก อร่อย อร่อยมาก ตอนแรกว่าจะกิน อย่างละชิ้นพอ อร่อยจริงๆไม่จกตา แซ่บอีหลีพี่น้องบ่จกตา แป๊บเดียวหมดแล้ว เป็นเกี๊ยวผักนะคะข้างในเป็นมีวุ้นเส้น ข้างในก็จะมีวุ้นเส้น เนี่ยค่ะ มีวุ้นเส้นโอ้ยหยด แครอท กะหล่ำปี แล้วก็มี น่าจะผสมโปรตีนเกษตรเข้าไป แม่เจ้า อร่อย พวกนี้นะ พวกเกี๊ยวเจพวกนี้ ไม่พอขาย ถ้าใครไปเซเว่นฟ้าน่ะ จะอด อร่อย อร่อยมาก ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นหวัดอยู่ ตากฝนทุกมื้อนะ ฝนตกทุกมื้อตากทุกมื้อ เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าขี่รถทำงานเนาะ ก็ต้องฝนละ ใส่ชุดคลุมฝนออกไป แล้วก็ขากลับก็เจอฝนอีก5 วัน เมื่อวานอีกวัน6 วัน วันนี้ไม่มีฝน เอามา เป็นหวัดแล้วพี่น้อง ต้องขออภัย ต่อไปก็มารีวิวอันนี้ แซ่บบอ โมจิครีมมัทฉะสตรอเบอรี่ อันนี้ไม่เคยกินเนาะ แทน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  แทนแทนแทนวับ มันใจเย็นๆนะ โอ้โห เมื่อกี้อาหารคาวนะ ไอ้หวานค่ะ ของหวาน เย็น ก็ของปวด เจ็บคออยู่ เป็นของเย็นนะตัวเอง อร่อย รับประทานแบบเย็นๆ 30 กว่าบาท ป้าทันซื้อมาทั้งหมดเนี่ย มีมาม่ากับไอ้คาโบนาร่าแล้วก็เกี๊ยวผักใช่ไหมคะ เกี๊ยวซ่า มาม่า2 ห่อ แล้วก็ขนมเนี้ย2 ถุงใช่ไหมคะ138 บาท อิ่มแล้วได้ป่ะทีนี้ โอ้เสียวฟัน ถ้าเทศกาลเจไม่ได้กินนะ เขาไม่ทำมา ก็แม่นเนาะ ก็แม่นเนาะเขาว่าเห็ดไม้หรือเดี๋ยวล่ะ สัก20 บาทก็น่าจะดีอยู่เนาะ ก้อนละ15 บาทได้มั้ยก้อนละ15-16 บาท เพราะว่ามัน30 กว่าบาท สรุปแล้วนะคือเขาว่า อร่อยทุกอย่าง อร่อยแบบไม่จกตานะคะ สำหรับคนที่แบบว่าทานเจยากทานไม่ได้ก็ ลองไปหาทานดูนะคะ ว่าอร่อยป้าทันไม่ได้ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนสนับสนุนให้ทุกคนทานเจสัก10 วันดูนะคะ อร่อยมากๆ ไก่ล้านตัวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าทันขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องๆทุกบ้านทุกช่องนะคะ ที่เข้ามาดูป้าทันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยนะคะ แล้วขอให้ทุกบ้านเลยนะคะ ปัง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 เหมือนบ้านป้าทันเหมือนกันนะคะขอให้เราปังขอให้เราจับมือจะถิ่มมือกันกลางทางเด้อพี่น้องเด้อจับมือกันยางไป จนกว่าจะสำเร็จมุ่งหวังดัง ใจปรารถนาของแต่ละคนเนาะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ love love